มาเร็ว
มาเด้อจ้าพี่ทอง
พี่พีท มาชิมดู
อยากไปสวนน้ำไม่อยาก
ไม่ได้ไป อยู่บ้านวันนี้อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนมาเร็ว มาชิมดู
ก็บอกให้ไปชวนแม่เพลินเตรียมชุดมา
เอาไม่ โทรถามไม่เลยสิ
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีครับ
หน้าตาบอกว่า ไม่เข้ามาดูนานแล้วเพราะว่า เปเป้ หวัดดีเหมือนไม่เต็มใจ
สิจกหัวใจออกมาให้เบิ่งบ่
นาน
<laughs>
เป็นแบบนี้พี่น้องบางทีตอบเนี่ยบ่ได้ตอบเนี่ยเพราะว่าน้องก้อยต้องเตรียมของหลายอย่างนะ
เฮ้ย มากินดูให้ปะเออให้พี่ก้อยพาไป
สวนน้ำนะ
กินส้มก่อนอืม
มามากินก่อน มากินก่อนเร็วๆโทรหาแม่เพลินให้แม่เพลินเตรียมเสื้อผ้ามา
ถามแม่
เอากระเป๋าเสื้อผ้ามามาเปลี่ยนเอาผ้าขนหนู
ตัวนี้ใช่ไหม
ได้โทรนั่นแหละ Messenger นั่น พอดีเลยนะนี่ ให้แม่เพลินออกมาเลย
เป็นอย่างนี้อ่ะ แค่เลื่อนออกมันก็เป็น
อ่ะอ่ะ ชิมกัน กินได้แล้ว
แต่พี่ไม่กินแล้ว
อืม
อีหยัง
เตรียมชุดออกมาเลยเตรียมชุดออกมาเลย เอามาแพ้ก็หนูแล้วก็เอาเนี่ยมันมันบ่ยอมนี่มันสีเขียวให้พาไปเดี๋ยวนี้
มัน เจ้าไปเว้าอีหยังมันอีมันคืออยากไป
มันอยากไปสวนน้ำมึงเตรียมมาโลดมึงไปน้ำกันนี่
โอ้ยเจ้าก็เป็นบ้าแท้เนาะจะไปเว้าอีหยังจะไปหลงคารมอีหยังมันถามในเด็กน้อยเด้อก้อยเข้ามาเด็กน้อยตัวมันแล้วก็แล้วตัว
มันจะไปตัวให้มันเบะปากให้มึงอยู่นี่มันมาเขียวกูนี่ให้กูโทรให้มึงนี่เอาชุดออกมาเร็วๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแน่มึงง่วงก่อนโอ้ยจะเป็นบ้าเด้อเจ้าเป็นบ้าเด็กน้อยแฮงน้อยก้อยจะแม่นจะเป็นบ้าให้ข่อยสิด่าเจ้าได้หมัน
เอาเร็วๆเร็วๆเร็วๆมันอยากไปแห้งเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวเบิ่งง่วงก่อน
เร็วๆเร็วๆเตรียมชุดมา ไหนขอบคุณก่อน
กับกับ
<laughs> อยากไปเล่นน้ำดูสิ
เย้ได้ไปแล้วเย้
สำเร็จเลยมึง <laughs> เห็นไหมดีใจไปดังนู้น
พี่ไม่กิน
ไม่กินก็ไม่ต้องมาเล่นโทรศัพท์ไงก้อยโทรศัพท์จะเพ โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งให้ร้านเล่นให้ยานเพิ่นไปหาซื้อกอกซื้อเกม
ไม่ซื้ออ่ะพี่
อืม
แบกเบิร์ดหรือประจำชีวิต
ฮะ ได้ไป
อืมหอมมาต้องเลยก็ หอมมาต้อง
หมดทุก
กินโสมพี่น้องสวงบ่เจ้า
บ่เห็นมดกา
ตำมะม่วง
อืม มันอยู่ดีก็หาเรื่อง
อืม
ไอ้บ่นแห้งบ่อยากเสียเงินแห้งพอเราเสียเงิน หมดเน่าหมดระบบชมพู ต้องไปปิ้งเอา
อืม
จิ้มซะ ที่ลายซีมเด้อ อืม
ไปเอาหมอนเข้ามาก่อนนะนกจะขี้ใส่
ฮะ
นมหมอน
โอเค ให้คุณตาไปให้แมวกิน
เออ
ไม่ได้พี่ก้อยกินไม่ได้นะ
อืม น่าก็ให้ตาให้แม่
ส้ม
น้ำเย็นมากินด้วย
อ่ะ
ปกติไม่ค่อย ชอบกินส้ม จะเป็นยังอยากกินส้ม
เจ็บ
เชฟภาษา
เห็นบักม่วงมันเหิมนะพี่น้อง เห็นบักม่วงมันเหิมแล้วก็
พีทไม่ไปนะ พีท
เห็นบักม่วงมันเหิมแล้วคิดว่าโอ้
ไม่ไป
อัน ตำบักม่วงคือสิแซ่บจั่งซี้นะแซ่บอีหลีพี่น้อง ก็กินได้หลายคำเติบอยู่เดะ
แม่ว่าไปใส่
อืม
สำลี ขั้นหู
ลองเอาต้มจืด ต้มจืดกระดูกหมูใส่มะระ ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ต้มจืดมะระ มะระอันนั่น เป็นมะระขี้นกนะ เราไม่มีมะระใหญ่ แต่อร่อยยาแร่ confirm แล้ว กระดูกหมูอ่อนตุ๋น รากผักชีแล้วก็ มีพริกไทยเม็ด เดี๋ยวรอให้คุณตามาตอนเย็นแล้วค่อยอุ่นให้คุณตา